สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Gam Auii Channel วันนี้นะคะเราจะมาดู เอ็ม วี ของโอ๊ต ปราโมทย์ค่ะ featuring กับ MILLI นั่นเองค่ะ จะเป็น first อัลบั้มของโอ๊ต ปราโมทย์เลย จริงๆแล้วซิงเกิลนี้ก็คือออกมาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแล้ว แต่ว่าก็อดใจชั่งใจไว้เพื่อที่จะรอดูพร้อมกับ เอ็ม วี นั่นเองนะคะ ก็เพลงนี้เพลงได้อยู่นะคะ featuring กับ MILLI นะคะ ก็ยังไงก็ไปดูกันดีกว่าค่ะทุกคน Let's go อู้อ่าชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ ทองกวาว ใจอยู่ ยายายา
อยากถามอีกถามอีกถามอีกเขาคนนั้นไปไหนล่ะเบื่อจะพูดอีกพูดอีกพูดอีกเรื่องเดิมไม่คุยมาซ้ำละอย่ามาย้ำไม่ย้ำไม่ย้ำอีกเปลี่ยนคนอีกแล้วที่ใช่ไหมเบื่อจริงที่ต้องพูดคำเดิมจริงๆแล้วกับเธอนั้นได้อยู่เรื่องดีก็มีอยู่บ้างนะเรื่องเจ้าชู้ก็พอจะได้อยู่เธอคุยกับคนไม่ซ้ำละเรื่องนิสัยก็พอจะได้อยู่แต่เธอไม่เคยจะไว้ใจจะให้ฉันต้องทำยังไงอย่าทำให้มันวุ่นวาย
ทองกวาว ว้า
เรื่องเดิมยังปวดหัวไม่หาย
เนี่ย
สุดท้ายคือมันไม่ได้
ได้อยู่คือไปได้จ้า
ความหมายคือมันไม่ได้จริง
ได้อยู่ได้อยู่
ๆรู้เธอคงไม่ชอบเราจริงและรู้ว่าเธอนั้นคงไม่อิน
อ๋ออ๋อ
ไปแค่คำว่าได้อยู่
มา
Oh baby yeah yeah
Yeah. Woo.
Let's get it.
มันไม่ได้ไงบอกว่าได้ป้าจะบอกว่าได้นะเพราะว่าได้นะแปลว่าได้อยู่อ่ะได้อยู่แปลว่าไม่ได้โอ้ยงงที่ไปพูดตรงๆหน่อยมันจะดีนี้ตายตายวุ่นวายคำอธิบายมากมายพูดที่อยากทำไมไม่เข้าใจอ่ะมึงจะยังไงโอ้ยงงเราจะเป็นลมมองมองมองเท่งมองนั่งลงดีกว่าว่า
อู้ มองเท่งมองนั่งลง
ตามตรงพูดมาตามตรงฟังฟังไปเริ่มยอมได้หรือไม่ได้ว่าสรุปว่าใช่โอเคไม่ชอบดีแปลว่าที่จะรอหาเพราะว่าไม่ได้รู้สักทีรักษาน้ำใจจนมันไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแบบฟ้าและชนมาแต่งเพลงว่าใช่ไม่ใช่ก็ชอบไม่ชอบ
อย่าทำให้มันวุ่นวาย เรื่องเดิมยังปวดหัวไม่หาย สุดท้ายคือมันไม่ได้
ไม่จ้า
ความหมายคือมันไม่ได้จริง
ได้อยู่ได้อยู่
ๆรู้เธอคงไม่ชอบเราจริง และรู้ว่าเธอนั้นคงไม่อิน ก็ตอบออกไปแค่คำว่าได้อยู่
อ๋อ อ่า
อย่าทำให้มันวุ่นวาย เรื่องเดิมยังปวดหัวไม่หาย สุดท้ายคือมันไม่ได้ ว้าว ว้าวบอกว่าได้อยู่ ความหมายคือมันไม่ได้จริงๆก็รู้เธอคงไม่ชอบเราจริง และรู้ว่าเธอนั้นคงไม่อิน ก็ตอบออกไปแค่คำว่าได้อยู่ ก็เธอนั้นได้อยู่ ก็ตอบไปแค่คำว่าได้อยู่
<laughs> จบเกลียนอ่ะ
ความหมายคือมันไม่ได้จริงๆก็รู้เธอคงไม่ชอบเราจริง
ได้อยู่ได้อยู่
รู้ว่าเธอนั้นคงไม่อิน
เอ้ยตอนฮุกสุดท้ายน่าจะเป็นแบบ
ได้อยู่
เต้นนิดนึงเนาะ แต่แกแบบ เอ็ม วี แบบสวยมากชอบแบบชอบมากเลยเขาเรียกว่าอะไรดนตรีแนวเนี้ย funky ปะ เออมันแบบมันโยกได้อะแล้วแบบท่าเต้นแบบ ได้อยู่ได้อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ เออ เออแกมันน่ารักดีนะ เอ็ม วี อ่ะเออแล้วก็แบบคำก็แบบเป็นคำที่เราใช้กันอยู่อ่ะเออก็แบบเป็นคำที่แบบ แบบที่เราแบบ ปกปกติอะชีวิตประจำวันอะได้อยู่อะไรคือไม่ได้จ้า เออ เนาะเอาละค่ะทุกคนใครที่ต้องการอ่าดู เอ็ม วี ได้อยู่ของโอ๊ต ปราโมทย์ featuring กับ MILLI นะคะก็ไปดูได้ที่ช่อง YouTube โคตรคูลมิวสิกนั่นเองนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่กดเข้ามาดูกันก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe ให้ช่อง Gam Auii Channel ช่องนี้ด้วยนะคะเป็นช่องเล็กๆนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายได้อยู่ได้อยู่ได้แค่คำนี้แหละ ลองได้แค่นี้แหละ